การศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในรูปแบบวิถีใหม่ New Normal Good morning. Thank you.
Everyone together. Excited.
มากเลย เมื่อคืนเนี่ยนะคะ หลายคนตื่นเต้นแทบจะนอนไม่หลับเลย
นะครับลูกหลานแล้วก็ ที่สำคัญก็คือเราต้องล้างมือบ่อยๆนะครับล้างมือบ่อยๆ
ทราบข้อมูลด้วยความเป็นห่วงเรื่องของการพัฒนาคุณภาพการศึกษาครับ ครับ ใช้ครับเอายังไงนะเท้า เอาหัว คำพบุญศรีท่านเป็นรองผู้การสำนักงานเขตท่านมาเยี่ยม
เรียนอยู่ที่บ้านแล้วก็ แล้วก็วันวันนี้ก็มาเฉพาะผู้ชายนะครับแล้วก็เป็นการ
อยู่แล้วอยู่แล้วเก่งจังเลย
ครับ โอเคนะ
คุณนายฝากความคิดถึงเจ้านาย
นี่นะครับท่านประธานกลุ่ม ท่านรังสรรค์จึงใจนะครับอันนี้คือตัวแทนจากสำนักผู้ใหญ่ใจดีนะครับไม่ใช่ผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีศึกษาเป็นตัวแทนของคณะกรรมการสถานศึกษาท่านธเนศ เครือรัตน์นะครับก็มาให้กำลังใจ
เกียรติด้วยนะครับวันนี้ดีใจได้มาเจอลูกนักเรียนป ห้า วันนี้นะครับดูหน้าตา
เรียนวันแรกนะครับท่านอยากจะมาเยี่ยมพวกเรานะครับแต่ท่านก็ติดภารกิจ
ปลอดภัย หมั่นล้างมือนะครับรับประทานอาหารที่ถูกสุขอนามัยใช้ช้อนกลาง
เป็นภาชนะตัวเองแล้วก็ ก็จะมีภาชนะเป็นถาดเลย จะมีสามผัก
นะ
แบบจะเป็นกับข้าวมีสองอย่างนะคะ
แบบสุดยอดเลยนะเนี่ย
ดูต้มยำไก่ไหมคะ เขาไม่กินยำไก่ มีไหมคะ
ครับก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณผู้ปกครองนะครับที่ไว้วางใจโรงเรียนอนุบาลศรีสะเกษที่ให้เด็กเนี่ยมาเรียนวันแรกเท่าที่ประเมินตั้งแต่เช้านะครับตั้งแต่ผู้ปกครองมาส่งและก็การรับนักเรียนตลอดทั้งกระบวนการต่างๆการเข้าสู่กระบวนการห้องเรียนนะครับวันนี้ก็มีความพึงพอใจมากนะครับตามที่เราวางแผนกันไว้นะครับสิ่งแรกก็ขอบคุณคณะกรรมการสถานศึกษาด้วยนะครับที่เห็นชอบให้พวกเราเปิดเรียนในวันในวันที่หนึ่งเป็นต้นไปนะครับ
วันนี้วันนี้วันเปิดเทอมวันแรกก็ก็มาให้กำลังใจคุณครูแล้วก็มาพบปะน้องๆนักเรียนวันนี้วันนี้ก็ ทางเรียนอนุบาลศรีสะเกษเนี่ยได้จัดให้มีการเรียนเฉพาะเด็กผู้ชายวันนี้เด็กผู้หญิงยังไม่ได้สลับกันพรุ่งนี้ก็จะเป็นเด็กผู้หญิงนะก็ ก็ดูแล้วมีความพร้อมมากนะแล้วก็ การการเตรียมความพร้อมของท่านผู้อำนวยการแล้วก็ผู้บริหารแล้วคุณครูก็เตรียมอย่างดีนะหลังจากที่เราหยุดไปนาน ทั้งปิดเทอมด้วยทั้งสถานการณ์โควิดด้วยนะครับก็ เด็กๆก็มีความพร้อมแล้วก็ เน้นกำชับให้ล้างมือบ่อยๆนะครับให้เว้นระยะห่างแล้วก็ให้ ไปบอกคุณพ่อคุณแม่ให้ไปฉีดวัคซีนนะครับเพราะหลายหลายคนก็ยังไม่ได้ฉีดตอนนี้วัคซีนเราก็มีน่าจะเพียงพอแล้วแล้วก็ ให้เน้นให้ น้องๆสามสี่ ประเด็นเนี่ยให้ให้ให้เขาไป บอกคุณพ่อคุณแม่เขา ให้ไปฉีดวัคซีนกันจะได้มีครอบคลุมพื้นที่ได้กว้างขวางขึ้น